เพิ่งกลับมาจากมัลดีฟส์ค่ะ
ร้อนมากครับ <laughs> ดีครับก็เป็นการไปถ่ายแบบแล้วก็ไปพักผ่อนด้วยฮะครับ
แต่ทะเลดูหวานมาก
ทะเลสวยดีทะเลสวยดีครับ นะ
หวานไหมคะ
ก็หวานไหมล่ะก็ต้องถามคนดูครับผม
ทีมงานภาพคู่อะไรเงี้ยค่ะตอนลงนี่เราเลือกแล้ว
เลือกแล้วแล้วก็ได้พี่ใหญ่เป็นคนถ่ายรูปให้ด้วยอะไรเงี้ยเราก็ชอบรูปสวยเนี่ยครับผม
ทริปนี้ดูสวีทมาก
ธีมอะไรจริงๆก็คือไปถ่ายหนังสือเพื่อนเดินทางครับก็ไปแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วก็มีเสื้อผ้าก็ถ่ายแฟชั่นปกติฮะ
อย่างบรรยากาศว่ายน้ำอะไรเงี้ยค่ะ สวีท
สวยไงสวยเราชอบก็คือ มีคนถ่ายรูปให้เอากล้องใต้น้ำไปแล้วเราก็แบบลองถ่ายดูแล้วก็เห็นภาพนี้สวยดีก็เลยอยากแชร์ก็เลยแชร์
รู้สึกว่าภาพ
คอนเซ็ปต์จะหวานมากเลยนะ
คอนเซ็ปต์หวานมากครับผมก็ เราก็แค่เห็นว่ามันสวยดีเท่านั้นเอง
ถามถึงภาพคู่ใต้น้ำนิดนึงค่ะที่แบบว่าดูเหมือนกับจะคริสกันแล้วอะไรอย่างงี้เกือบจะคริสกันแล้ว
ยังนี่ฮะยังไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับผมก็เราก็อยากได้ภาพที่มันสวยงามอะเนาะเราก็เลย
เกือบ
acting แบบนั้นครับผม
จริงๆสั่งหรือ acting เองคะ
สวัสดีครับ
<laughs> เขาสั่งมาอีกที
เนื่องจากว่าตอนนี้คิวถ่ายรูปค่อนข้างเยอะนะครับ คุณหมอท่านไหนหรือลูกค้าท่านใดที่ต้องการจะถ่ายรูปกับคุณนิชานะครับ
ใช่ครับก็คือไปพักผ่อนด้วยโชคดี
ได้ยินเสียงเต้ยเราให้เดินมาตรงนี้ตั้งแถวเลยนะครับผม
ฮะ
ไม่ทะเลไม่มองปลาเลย
ได้ครับได้ครับถ้าอุ้ยครับ
พี่คิมสวยกว่าปลา
แถวตรงนี้เลยนะครับยาวตั้งแต่คุณหมอ ไปเรื่อยๆเลยนะครับ
ใช่ครับดู
ด้านนี้นะครับตรงนี้หลังแถวอยู่ตรงนี้
แล้วแล้วก็นางก็ฟิตหุ่นไปเพื่อเล่มนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ราดน้
เราถ่ายให้เองในช็อตนั้นครับผมสวยดีสวยดีนาง มีแบบมาให้ดูไงก็เลยแบบลองถ่ายซิอะไรอย่างเงี้ย
แถวอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ
อย่างภาพออกมาเยอะสวีทเยอะหลายคนก็เลยมองว่าเหมือนดูภาพแบบพรีเวดดิ้งหลายคนแซว
เดี๋ยวพอพี่ๆนักข่าวออกจากบริเวณแอเรียถ่ายรูปก็จะ
โอ้ขนาดนั้นยังครับยัง
พักแป๊บนึงนะครับ
ได้ถ่ายเล่นเฉย
จริงรู้สึกไงบ้างคนแซวอย่างนี้
ๆยังไม่รู้สึกอะไร <laughs> ยังไม่รู้สึกอะไรครับก็ถ่าย ให้ชมกันไปก่อน
เป็นไงแฟชั่น
ครับก็ ดีครับ <laughs> ดีครับดีดีเราส่วนตัวเราก็ชอบรูปภาพสวยๆไงเราก็เลยอยากได้ภาพสวยๆมาประดับ IG เราบ้าง
แฟชั่นครั้งนี้จะแซ่บขนาดไหนคะ
ก็ ไม่แพ้อากาศ ร้อนไม่แพ้อากาศฮอตไม่แพ้อากาศเลยครับ
อย่างเราจัดเต็มไหม
เราก็จัดเต็มเหมือนกันเพราะว่า เราก็ฟิตหุ่นไปเหมือนกันใช่ไหมก็มีอย่าง พี่ใหญ่เป็นช่างภาพด้วยแกก็แบบแนวนั้นอยู่แล้วครับผมก็ได้โชว์ความเซ็กซี่เบาๆฮะ
ดูมีโชว์แค่ซิกแพคอะไรอย่างเงี้ย
มี ก็ติดตามในเพื่อนเดินทางครับ
แต่เห็นคิมมีโชว์แบบบิกินี่
ใช่แล้วใช่แล้วก็มีบ้างก็มีบ้างครับก็เป็นชุดแฟชั่นด้วย ก็โชว์เซ็กซี่เบา
ไม่ห่วงหรอกแบบเบลมาบัฟขนาดนั้น
ๆน้องเขาโตแล้วนะผมว่า <laughs> อายุ25แล้วนะครับก็ไม่น่าห่วงอะไรแล้วล่ะ
สกรีนอะไรอย่างงี้ไหมคะช่วยสกรีนช่วยแบบ
ไม่เลยครับก็ไว้ใจพี่ใหญ่หมากครับผมแล้วก็ไว้ใจทางทีมงานนะครับ ก็ไปถึงปุ๊บก็ ช่วยกันทำงานบางทีเราก็เป็นถือ reflect ให้ไปพัดให้อะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดีเป็นการทำงานที่เป็นกันเองมากๆครับ
ไม่ห่วงแต่ห่วงไหมคะ
ก็ไม่ห่วงไม่ห่วงครับผมน้องเขาโตแล้วครับผม
แต่อย่างโปรโมชั่นจัดเต็มนะคะช่วงนึงแบบมีข่าวงองอนช่วงนี้เลยจัดเต็ม
<laughs> คนเรามันก็มีเป็นช่วงเป็นช่วงอะเนาะครับผมก็ช่วงนี้ก็เป็น summer แล้วก็เป็นอะไรที่มันลงตัวเราได้มีเวลาพักผ่อนเยอะด้วย แล้วก็มีโอกาสที่ดีได้ไปถ่ายหนังสือที่ต่างประเทศด้วย ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆครับ
กลับมาก็มาเจอของแปลก
ใช่
กลับมา <laughs> ก็มาเล่นคมแฝกก็เนียนเลยครับดำเลยฮะเนียนเลย
นิตยสารจะเห็นตอนไหนอะไรยังไง
อะไรนะครับ
จะได้เห็นเมื่อไหร่
อีกประมาณเดือนสองเดือนน่าจะมิถุนาครับ